ตำรวจยศพันตำรวจเอกเนี่ยครับนั่งสอบอยู่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คุมสอบเนี่ยเห็นความผิดปกติ
ค่ะ
พอไปดูใกล้ๆเห็นว่าโพยข้อสอบเนี่ย มาเป็นแบบหนาขนาดนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ขอตรวจ ขอตรวจ อันนี้อะไร
นี่นำเข้าไม่ได้
เจี๊ยบติดกันมา
อันเนี้ย มีรอยแม็กเพิ่ม ก็มีแม็ก มีรอยแม็กเพิ่มเข้ามา
ต้องระงับการทำข้อสอบก่อน
ต้องยุติแล้วค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไป
เราเชิญด้านนอก
ก็ผ่าน
เนี่ยครับคลิปนี้นะครับเป็นภาพ ตอนที่พันตำรวจเอกนายนี้ ถูกเจ้าหน้าที่คุมสอบจับได้ว่าที่เอาเข้าห้องสอบไปด้วย คือโพย จริงๆมันเป็นลักษณะของ ข้อกฎหมาย
ค่ะ
ที่พกเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายแผ่นนะครับเพราะว่ามันเป็น
อา เนี่ยๆๆๆเป็นกระดาษ A4 เป็นปึกๆเลยอะ
เนี่ ยดูสิ คือมันไม่ใช่ตัวเฉลยข้อสอบแต่มันคือข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองนั่นแหละ
ค่ะ เนี่ยอะ
เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเจ้าหน้าที่ก็งงเลยบอกโอ้โหนี่โพยเอาแบบเนี้ยเอาเข้ามาได้ยังไงเยอะขนาดนี้
โอ้โฮ แต่คือถ้าผู้เข้าสอบท่านอื่นเนี่ยมันต้องจำเอาไง
มันต้องจำ
ต้องเข้าใจเอาไงเออ
เนาะ มันต้องรู้อะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันต้องมีระเบียบขั้นตอนอะไรยังไงใช่ไหมครับทีนี้พอไปจับได้แบบนี้ปุ๊บก็เท่ากับว่ามองแบบนี้คือไม่อนุญาตให้เอา
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์อย่างอื่นนอกจากดินสอปากกายางลบเข้าห้องสอบได้อย่างอื่นนี่ก็คือโพยแบบนี้ ก็ไม่ได้ก็ถือว่าผิดกฎนะครับแล้วมีคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับเล่าเหตุการณ์เบื้องต้น บอกว่าพันตำรวจเอกทุจริตถูกจับคาห้องสอบสมัครเข้าเป็นตุลาการประจำศาลปกครองชั้นต้นเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่15มีนาคมที่ผ่านมาสถานที่เข้าสอบมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตธรรมศาสตร์รังสิตนั่นแหละครับ พอมีคลิปนี้ปรากฏโอ้โหชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะมากอย่างเช่นบอกว่า สอบในตำแหน่งสำคัญโอ้ยมาได้ยังไงบางคนก็ถึงขนาดที่เปรียบเปรยว่าไม่น่าล่ะความยุติธรรมบ้านเรามันถึงแปลกๆแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเป็นแบบนี้นะแล้วก็บางคนก็เข้ามาขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่คุมสอบที่จับโดยไม่เกรงกลัวไม่ว่าใครที่ไหนก็จับทั้งสิ้นเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเพจศูนย์สอบธรรมศาสตร์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าช่วงบ่ายวันที่15มีนาคมมีการสอบคัดเลือกบุคคลแต่งตั้งเป็นตุลาการประจำศาลปกครองชั้นต้น คือข้อความของเพจเขาบอกอย่างนี้ครับรู้ว่าใหญ่แต่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาสอบพกโพยเข้ามาพอโดนกรรมการคุมสอบจับจะมาฟ้องกรรมการทำร้ายร่างกายอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ปรากฏว่าไม่นานเพจเนี้ยก็ลบไปแล้วมีเพจเขาโพสต์ใหม่ขึ้นมาบอกว่า ขอเอาโพสต์นี้แล้วกันแต่เตือนนะมาที่นี่ไม่มีใครใหญ่เท่าคนคุมสอบ แล้วมีภาพข้อความที่บอกว่าฟ้าใหญ่ดินใหญ่ ความยุติธรรมสำคัญที่สุด นี่ก็คือหลักการนะ นอกจากเพจของธรรมศาสตร์แล้วนะครับบิ๊กเกรียน โพสต์ข้อมูลเพิ่มเติม มีทั้งเอกสารแสดงตัวผู้เข้าสอบ และข้อความบอกว่าหลังจากถูกจับได้ตำรวจยศพันตำรวจเอกนายนี้ไปแจ้งความว่าถูกกรรมการคุมสอบทำร้าย แล้วมีการโพสต์ถามไปถึงบิ๊กต่ายผบ.ตร.คะ พันตำรวจเอกเป็นรุ่นน้องท่านทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายทำไมทำแบบนี้คะ นี่คือคำถามที่เดี๋ยวจะมีคำตอบจากบิ๊กต่ายนะครับทีนี้ทีมข่าวของทางสำนักข่าววันนิวเนี่ยได้คุยกับพันตำรวจเอกที่เข้าสอบด้วยครับ
ใช่ค่ะเบื้องต้นคือเขาไม่อนุญาตให้ใช้คลิปเสียงของเขานะแต่ขออนุญาตเล่าเรื่องที่ได้พูดคุยกันเจ้าตัวเล่าว่าหลังจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยได้เรียนต่อระดับปริญญาตรีอีก8ใบซึ่งขณะนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะสังกัดกอรมน และมีโอกาสได้เข้าสอบตุลาการศาลปกครองชั้นต้นวันสอบก็คือวันที่15มีนาคมเนี่ยบินจากจังหวัดชายแดนใต้มาเข้าสอบแต่เพราะแต่งกายด้วยชุดภาคสนามก็เลยถูกเจ้าหน้าที่คุมสอบเนี่ยสั่งให้ไปแต่งกายใหม่ให้เรียบร้อยตัวเองก็เลยรีบไปเปลี่ยนเป็นชุดสูทตอนนั้นด้วยความเร่งรีบก็เลยเอาบัตรสอบแล้วก็ short note ก็คือข้อมูลสั้นๆที่จดไว้สำหรับการเตรียมไว้อ่านจะสอบเนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงชุดสูทยืนยันตอนเข้าไปในห้องสอบเจ้าหน้าที่คุมสอบตรวจบัตรสอบค้นตัวแล้วจึงอนุญาตให้เข้าห้องสอบได้ระหว่างนั่งทำข้อสอบจู่ๆเจ้าหน้าที่คุมสอบมาตรวจสอบเอกสารและอ้างว่าตัวเขาพกโพยเข้าห้องสอบทำให้ตกใจเพราะไม่รู้จริงๆว่ามีโพยอยู่ที่ตัว
ครับ
ก่อนจะถูกเชิญออกนอกห้องสอบแถมตอนที่เจ้าหน้าที่คุมสอบดึงเอกสารไปทำกระดาษบาดนิ้วมือจนเลือดอาบแต่เขายังไม่ได้ไปแจ้งความหรือดำเนินคดีกับใครตามที่เป็นข่าวนะพันตำรวจเอกนายนี้ยืนยันไม่ได้ตั้งใจทุจริตสอบและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลายขณะนี้ก็น้อมรับในความผิดพลาดและอาจจะถูกตำรวจภูธรภาค 8 ตั้งกรรมการสอบด้วย
แล้วมันจะไปไกลกว่านั้นนะครับเพราะว่าล่าสุดหลังจากที่บิ๊กเกรียนแท็กไปถึงบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาอย่างรอบคอบครับ
ท่านบอกว่า
นะครับ ดังนั้นเนี่ย
ตอนนี้รู้เรื่องแล้วมีคำสั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ยืนยันนะครับว่าเป็นพันตำรวจเอกเป็นตำรวจตัวจริงแล้วก็ตอนนี้มีคำสั่งไปช่วยราชการที่กอรมนภาค
เมื่อ
4นะครับคือในวันสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยสอบที่เป็นเจ้าหน้าที่ตุลาการศาลปกครองด้วยเขามาพบการทุจริตแล้วก็พอจับได้ปุ๊บประสานไปยังตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ให้ตำรวจของปทุมเนี่ยไปที่ศูนย์สอบ ขนาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมเนี่ยเป็นคนเข้าไปคุยเองเลยนะครับผู้การไปคุยกับข้าราชการตำรวจที่ถูกจับในคลิปซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยอมให้บันทึกถ้อยคำ ขณะที่คณะตุลาการที่คุมสอบก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมสรุปข้อเท็จจริงแล้วก็จะเสนอหรือว่ารายงานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการต่อตอนนี้บิ๊กต่าย สั่งให้ตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมา
พิจารณาอย่างรอบคอบครับ
ในทางวินัยเนี่ย มีคำสั่งให้หน่วยงานต้นสังกัดรับไปดำเนินการแล้ว
นะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อ คณะกรรมการวินัยร้ายแรงได้เสนอเรื่องยังกองวินัยแล้วเนี่ยครับ
ถ้าพบความผิดฐานทุจริตต่อการสอบจริง
ก็เป็นเรื่องที่กองวินัยตามหน้าที่จะต้อง
เป็นความผิดวินัยร้ายแรงโทษอาจจะให้พักหรือ
พิจารณาตรวจสอบ กระบวนการต่างๆ
ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ของคณะกรรมการสอบสวนว่าถูก
ค่ะ
รวมถึงสอบต่อนะฮะที่มาที่ไปของการขอไปช่วยราชการกอรมนภาค
ต้องครบถ้วนไหม นะครับดูเรื่องการสอบสวนพยานต่างๆนานา ครบถ้วนเป็นหน้าที่ของเขา
4 อันนี้ขาดจากต้นสังกัดหรือเปล่าการไปช่วยราชการมีหน้าที่อะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้เสนอมาที่ผมครับ เราจะเสนอวันนี้พรุ่งนี้มันคงไม่ใช่ผมว่ามันต้อง
แล้วไปสอบเนี่ยเป็นเวลาปฏิบัติราชการหรือไม่
พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนครับ
ต้องการลานะต้องถูกต้องตามระเบียบด้วย
พิจารณา
อ๋อ
ตอนนี้บานปลายไปหลายเรื่องแล้วนะ
อย่างรอบคอบครับ นะครับดังนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็หวังว่าเจ้าหน้าที่เองจะเร่งสอบ เพื่อจะได้เกิดความกระจ่างกับสังคมนะ แล้วบอกว่าโพยอยู่ในสูตรไม่ได้ตั้งใจเอาเข้าไปเนี่ย หลักฐานอยู่ที่เจ้าหน้าที่จะเห็นว่าตกลงโพยมันอยู่ที่ตัวอยู่ในสูตรจริง
ครับ
หรือมันอยู่บนโต๊ะ
เจตนาสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยการสอบเนี่ยเข้าไปเป็นตุลาการที่ต้องใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นจากการโกงที่ไม่สุจริตแล้วเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับถ้าเข้าไปได้ ยังไงต่อ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอผลสอบตกลงโกงไม่โกงรวมถึงผลทางวินัยและประเด็นอื่นๆที่คุณโจบอกพ่วงมาอีกหลายเรื่องสำหรับพันตำรวจเอกนายนี้แล้วก็สะท้อนภาพที่ประชาชนมองกลับไปที่องค์กรตำรวจก็จะเกิดภาพลบอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ก็ย้ำว่าเป็นความผิดเฉพาะบุคคล
ครับ ครับ ครับ
ไม่อยากให้เหมารวมนะคะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ